อยากรู้ไหมครับว่าน้องผมปั่นจักรยานได้ยังครับ ไปดูกันเลย
ท่ามกลางแดดจ้า
นี่ครับ
มาตอนช่วงเวลาเดิมแล้วแดดก็แรงเหมือนเดิมนะครับ มาปั่นจักรยานอีกแล้ว ก็ผมไม่รู้ว่าผมจะถ่ายไลฟ์ผู้ชมดีกลัวว่าผู้ชมจะเบื่อ
ดูผลงาน ดูผลงาน หลังจากหัด
นี่เป็นศิษย์ผมครับนี่เป็นศิษย์ผม ผมเป็นอาจารย์
หลังจากหัดเมื่อวาน
แป๊บนึงทุกคนผมขอกินน้ำก่อน
ทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาเหมือนเดิมนะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมา เหมือนเดิม
น้องขี่ได้ยัง
ขี่ได้แล้วครับ
แต่ว่ายังเซเซอยู่
น้องต้องหัดทุกวันน่ะ เดี๋ยวน้องก็ขี่ได้ลูก แล้วน้องก็ไม่รอให้เย็นก่อนด้วยนะ น้องอยากมา
ลูกแก้วอ่ะ
หนู
ที่หนูให้ไปอ่ะ
อ้าวไป ขี่ให้ดูสิ
ลูกแก้ว
ขี่ได้ยัง ไป
อะไรเนี่ย
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือน้องตีเล็กขี่ได้แล้ว
อือหือ เยี่ยม กดไลค์ กดไลค์ให้ แต่ไม่
แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามช่อง สองตี๋พี่น้องด้วยล่ะ
ทุกคน ที่น้องปั่นอยู่ เป็นจักรยานอันเดิมของน้องผมนะครับแค่เอาล้อฝึกหัด2อันออกครับ
ขี่ได้พลิ้วละ
ลูกแก้วจะเอาลูกแก้ว
พูดอะไรไม่เข้าหู
นอกจากติดตามช่องสองตี๋พี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ
ด้วยนะคะ พูดเพราะๆสิลูก
โอ้ยผมเจอเลยแต่กล้าผมก็ไม่รู้
<chuckles>
เดี๋ยวเอาไปให้น้องดีกว่า
แดดร้อนมากอ่ะ ก็ยังอยากจะออกมาขี่
แม่ครับ
ครับ
จับจักรยานหนูหน่อย
น้องกัส
จับจักรยานหนู
จำไว้
ท่านผู้ชมครับเราจะมาวิ่งแข่งกับจักรยานของพี่กันนะครับ
ใครว่าจะชนะ
ท่านผู้ชมว่า จักรยาน หรือ
จักรยาน vs คน คุณผู้ชมคิดว่ายังไงครับ ถ้าคุณคิดว่า สุกัสชนะให้กดอะไร
ให้กด1ครับ
ถ้าคิดว่าผมชนะให้กด2ครับ ผมต้องชนะอยู่แล้วว่าผม มีจักรยานคู่ใจ
ผมต้องชนะอยู่แล้ว
โอ้อย่ามาโม้อย่ามาโม้ดิ ไปเลิกอะไรฮะ
เริ่มจากตรงไหน เริ่มเลยนะ
ไม่อย่าเพิ่งดิ มาเริ่มกันตรงนี้ แม่วิ่งให้ทันด้วยนะ3 2 1
ใครชนะ
ผมครับ
โอ้โห เก่งมาก ไปแล้ว บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายครับ วิ่งมาเหนื่อยมากเลย
คน
<laughs>
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไขมันละลายแล้ว
ไม่ยัง อยู่ตรงไหนเท่าเดิม
<laughs>
ผู้ชม
ไปแล้ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
สรุปผมชนะแล้วครับ
โอ้ อะไรอ่ะ